กรณีศึกษามะเร็งเต้านม อาเมดาอายุ แปดสิบสอง ตอนแรกที่มาศูนย์เต้านมเจ็บมาก และแข็งเหมือนก้อนหิน ด้วยเหตุที่รู้สึกเจ็บอยู่ตลอดทำให้พักผ่อนนอนหลับไม่ได้ ปัญหาที่เต้านมเป็นมาปีเศษแล้ว ไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ผล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสิบห้า มาขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ ขณะนั้นเกิดแผลที่เต้านมแล้ว และมีกลิ่นเหม็น จิตอาสาแนะนำการกดจุดปฐมเหตุและขิง และได้ทำความสะอาดบาดแผลของเธอ ล้างหนองให้สะอาด แล้วโรยขิงผง เธอกลับถึงบ้านดื่มน้ำขิงผง ครั้งที่สองที่มา เต้านมของเธออ่อนลง แต่ปากแผลกลับใหญ่ขึ้น จิตอาสาโรยขิงผงที่แผลของเธอมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่บาดแผลของเธอ นี่คือร่างกายกำลังฟื้นฟูตัวเอง เนื้อที่เน่าเสียหายไปจนหมด ต่อจากนั้นบาดแผลก็เริ่มสมานจากส่วนที่ลึกก่อน เกิดการเปลี่ยนแปลงที่บาดแผล จิตอาสายังล้างทำความสะอาดต่อเนื่อง กดนวดจุดปฐมเหตุ และให้ดื่มน้ำขิง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม แม้ว่าบาดแผลยังไม่หาย แต่เธอมีความสุขมาก เพราะไม่มีกลิ่นเหม็นที่เต้านมของเธอแล้ว ความรู้สึกเจ็บลดลงมาก กลางคืนก็หลับนอนได้ดี เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เธอดีขึ้นอย่างมาก เนื้อเน่าทั้งหมดหายไป บาดแผลก็เริ่มสมานดีขึ้น จิตอาสากดนวดจุดปฐมเหตุ และล้างทำความสะอาดบาดแผลตลอด นี่คือสภาพที่เนื้อเน่าหายไปหมดแล้ว วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบห้า คุณยายอาเมดามาที่ศูนย์อีกครั้ง บาดแผลดีขึ้นอย่างชัดเจน แผลไม่ลึกเหมือนเมื่อก่อน ผิวหนังรอบบาดแผล เริ่มสมานดีขึ้น บาดแผลตื้นขึ้น และยังมีเนื้อใหม่งอกขึ้นมาแล้ว ทุกครั้งที่เธอกลับบ้าน จิตอาสามักจะให้ขิงผงแก่เธอกลับไปที่บ้าน ในวันที่ไม่ได้กดนวดจุดปฐมเหตุ จะได้ดื่มกินและล้างแผล วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม แผลของเธอดีขึ้นมาก บาดแผลเริ่มแห้ง น้ำหนองและกลิ่นเหม็นก็หายไปหมด วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสิบห้า ตอนที่คุณยายมาที่ศูนย์ อาการของเธอดีขึ้นอย่างมาก บาดแผลก็เล็กลง กลับบ้านแล้วเธอก็ไม่ลืมที่จะดื่มน้ำขิงทุกวัน บาดแผลที่เต้านมเริ่มสมาน เธอมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข เปรียบเทียบก่อนและหลัง วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสิบห้า วันที่ สี่ เมษายน สองพันสิบห้า วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสิบห้า
เนื้อหาในคลิปวีดีโอนี้เพียงเพื่อเป็นการอ้างอิงเท่านั้น แนะนำให้เรียนรู้จากจิตอาสาผู้มีประสบการณ์ในการปฏิบัติจริง